เด้อพี่น้องต้มปลาไหลครับผมแซ่บๆนัวๆครับ
โอ้ขากับ เปื่อย
มันเปื่อยเออนี่นะครับ โอ้ฮ้อนบ่
อืมฮ้อนเดี๋ยวถึงมือเนาะ
มาเด้อครับผม ต้มปลาไหลแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกับช่องเจหนึ่งเจ็ดเจ็ดอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้เมนูต้มปลาไหลครับผม วันนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ไม่ได้ไปเฮ็ดงานครับ นี่ครับบรรยากาศ อยู่หลังห้องอ้ายเพิ่นมาอีกแล้วครับผม มาเยี่ยมมายามกัน หาแนวกินแซ่บๆครับวันอาทิตย์ ไม่ได้ไปเฮ็ดงานแต่ว่าได้เงินเดือนคือเก่าแล้วครับ สู้ๆเด้อคนทำงานก็ได้ครับ ทุกอาชีพนะครับ นี่ครับยามมื้อแลง หาเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินเด้อ อีสานบ้านเฮาครับผม มาครับผม ต้มปลาไหลมื้อนี้ บรรยากาศลมๆคือเก่าครับมื้อนี้ ครับ ต้มปลาไหลเฮา ในใหม่ๆสดๆครับ เดินตลาดครับผมมื้อนี้ วันหยุดวันหยุด ต้มปลาไหลพี่น้อง เครื่องก็เตรียมเรียบร้อยครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะขามอ่อน ขามเปียกครับ
เออ
ใบกระเพรา
มันจะบ่มีคนลาบซอยมันจะบ่มี
บักพริก บักพริกขั่วครับพี่น้อง
คนลาบซอยได้ พวกเขามันก็
ต้มปลาไหลครับผมต้มปลาไหลแซ่บๆครับมันหยุดครับผมมื้อนี้
มีคนไล่มีคนลาบ เออแล้วสิ
ให้มันต้มสู้กินครับ
ว่าเราจะไม่เฮ็ดแดดเดียวไง
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยมะขามเปียก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป
เอาลงไป ใบบักขามอีก
มะขามไปพร้อมเลยมันเออสมไปพร้อมกันเลย
อืม
นี่ครับ ต้มใส่เตาได้หมดนี่
ใบมะกรูด ใบมะกรูด
ถือว่าครบนะ ในการครับ
จักแม่นบ่แม่นจักเขาผ้าใส่หยังเนี่ยบ่จักใส่ไปเลย
นี่ครับ ใส่ไปโลดเสียบเฮาเนาะ เสียบเฮาเสียบเขาบ่คือกันเด้ เฮาเฮาเป็นหลักคนอื่นบ่เกี่ยวครับ เฮาเสียบเฮาเนาะเฮาแบบมักเป็นจั่งซี้เนาะ จัดไปอ้ายจัดไป นี่ครับให้อ้ายเพิ่นต้มปลาไหลสู้กินครับผม จัดปลาไหลมา สองตัวงามๆมื้อนี้ หม้อเดือดแล้วเราสิใส่ปลาไหลลงไปครับ
ตัวนี้หน่อย
ตัวงามๆเลยพี่น้องเลย
อ๋อ
ต้มปลาไหลครับผมต้มปลาไหลมื้อนี้
ปื๊ด
โอ้กำลังงามเลย นี่นะครับ
อืม
ความสุขลูกอีสานครับผมพี่น้อง
เอา เอาไป
ปิดหม้อไว้
ปิดหม้อไว้เดี๋ยวเราไปปรุงยังไม่ทันได้ปรุงด้วยนะใส่แต่เกลือ
เออ ใส่ตะเกียไว้จังซี่แหละ รอติดตามครับพี่น้องต้มปลาไหลครับ เอาใส่พริกไอ้ พริกขัวครับ พริกขัวขยี้ขยี้มันไอ้
มันหอม
แหลกๆละเอียดละเอียดใส่มันสิหอม ไอ้มันขัวอย่างนี้นี่ครับ
ว่าละเอียดหรอกกรอกไปเลยนี่แหละมันจะหอม
อืม นี่ครับ
เอา
ใส่ลงไปเลย
มันเอากระลงบึ๊บ
อ่า
อ่า ใส่บัวเบิดนะครับมันหลายผุด
เออใส่พอดีห่อละ
อ๋อ
งาน ต้มปลาไหลพี่น้องเอ้ยต้มปลาไหลครับผม
อ๋อ
แซ่บๆเหมือนกันครับมาเด้อมาเด้อต้มปลาไหลครับ
คนจังน้อย
คนจังน้อยพี่น้องเอ้ยต้มปลาไหลมาเด้อครับผม
เปื่อยแล้ว
เปื่อยนี่มันหลังแตกหมดแล้วนี่เดี๋ยวเฮ็ดเจียวครับคนนี้ โอเค
ไปพ่อ
เฮ็ดเจียวถ่าเด้อบัด
ฟินิช
เจียวกินกับต้มปลาไหลครับ กับหนึ่งข้าวฮ้อนครับผมมาเด้อครับผม นี่ครับอ้ายเป็น ฝีมือเชฟจากอุบลธานี อุบลราชธานีครับ นี่นะครับผมเจียวฮะ
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำต้มใส่
แมน
เดี๋ยวมันจะ หอมอีดีว่ะ
หอมแล้ว เอาน้ำต้มใส่เจียวครับ นี่เสียบเด้อมาเด้อครับพี่น้องเลย
พอแล้ว
พี่น้องป้องไป นี่นะครับ
โอ้ยบ่ได้เอาใบนี่ใส่น้ำเนาะเอามันมาแต่ก็บ่ใส่มันจะเชื่อนี่
เออเดี๋ยวค่อยใส่รอบหน้า นี่ครับเจียวกินกับต้มปลาไหลนะครับมาเด้อครับพี่น้องจวดๆน้ำกันครับ แซ่บๆพี่น้อง เด้อพี่น้องต้มปลาไหลครับผมแซ่บๆนัวๆครับ
โอ้ขาดละ เปื่อย
มันเปื่อยเออนี่นะครับ โอ้หวานบ่
อืมห่อนเดี๋ยวถึงมือเนาะ
มาเด้อครับผม ต้มปลาไหลแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไปน้ำไปเที่ยว
ครับ เอาตัวนึงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับผมต้มปลาไหลแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องครับ ต้มมันฮ้อนครับ
อืม
จวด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 พี่น้องครับผมมาเด้อต้มปลาไหลครับ อยู่ในหม้อก็เหลืออยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับผม ต้มปลาไหลต้มปลาไหลครับมื้อนี้ กับแจ่วที่เด็ดเฮา ข้าวเหนียวเฮาก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
สิว่าตัวฮ้อนๆใหม่ๆเลยไอควนขึ้นทวนๆเลยเนี่ย
เออนี่ครับผม ข้าวเหนียวไอ้เพิ่นหนึ่งใหม่ๆด้วยครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องครับ ต้มปลาไหลน้ำกันครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นไก่ทอดมื้อนี้แจ่ว ต้มปลาไหลครับผม สุดยอดนะครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับจวดๆน้ำกันครับ เอาจิ้มได้
เบิ่งดูหน้าหน้าตาบ่ค่อยดีหรอกแต่ว่ารสชาติดีได้บ่หน้าตาบ่ดีก็รสชาติดีก็ได้นะ
เออ หอมเลยต้มหมดดิ เป็นไง
อืมเขาบอกว่าก็ว่าได้อยู่นะ
ได้เนาะ เออได้โอเคแล้วครับ
แต่คนอื่นเขากินเขาก็จะว่าเปรี้ยวอยู่ไปหน่อยนึง
เฮาเอาพอดีเอาพอดีเฮาปืนบ่เกี่ยวครับตามสไตล์ผมคนอื่นบ่เกี่ยว เอาเสียบเฮาครับ อืม
จวด
จวดเนาะโอเคครับผม มาเด้อพี่น้องครับ ต้มปลาไหลแซ่บๆครับผม
เอาออกใบบักกรูดโอ้ย
เออมันหก
เอาออกบ่เบิด
ออกกัน นี่ครับเบิ่งรวด กำลังงามเลยใส่กำลังงามครับ งามพอดีเลย
เอาจานบ่เอาจานมา
เอาจานไม่น้อย
แทะ
นี่ไอ้มันแก้วครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องครับ ฝีมืออ้ายผมครับเป็นยังไงครับพี่น้อง แก้วแก้วแก้วมีแก้วพร้อมเด้พี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับผมแซ่บๆกันครับ อ้ายมันเฮ็ดสุดฝีมือเรามื้อนี้
ลองเบิ่ง
จัดให้ปลาไหล งามๆเลยให้โซ่ฝีมือครับผม แซ่บๆครับผมมื้อนี้
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กิน
<laughs> บ่ล้างนะผมบ่ล้างเลย อืมบางคนว่าโอ้ยบ่แซ่บไปล้างซะสิว่าอีกละ
โอ้ยเศร้ารถ
เออ แซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่าแหละครับผมพี่น้อง มาแต่ผงชูรสบ่เหมือนครับ มาเด้อแซ่บๆครับครับพี่น้องมาเด้อกินต้มปลาไหลเหมือนครับ อันนี้เขาใหม่ๆเด้อ้ายมือใหม่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องครับ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มามามาครับผมพี่น้อง ต้มปลาไหลต้มปลาไหล ก่อนนั้นขออนุญาต ซิมน้ำก่อนเด้อ อืม โอ้ น้ำแซ่บเด้อพี่น้องเลย ว่าผ่านเนาะ ขออนุญาตตักก่อนเด้อไอ้
ใส่เลยยกเลย
ยกจะครึ่งตัวเนาะ
เออ
สิว่า แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่ครับ ราดด้วยน้ำจิ้ม เด้อพี่น้องมากินสิเด้
เออ
เด้อครับผมพี่น้องครับ เอาช้อนตักก็ได้เอานี่ก็ได้ครับ มาครับผมพี่น้องแซ่บๆกันครับต้มปลาไหล อืมเนี่ยครับมันหยุดครับ
อืม ข้าวเหนียวครับ
เนื้อจำเด้มันแซ่บ อืม
เคบ่ได้บ่
ได้กันได้กันแซ่บ ขนาดจะไม่ซื้อแต่ไอ้เพชรอะไรอยู่
<laughs>
เสียบเนาะ โอ้ย ย่างจังมาเนี่ย มาอยู่ไหม
เอา มีอายมาเองรู้บ่
มามามา
ลิ้นโม
ต้มปลาไหลเหมือนกันครับ เอามามามา สด
เอาถังนั่งเลยไอ้
ต้มปลาไหล ไปไหน เอาเลยนี่
เอาถังนั่งจักบาทก่อน
มามาครับพี่มา กินต้มปลาไหลเหมือนกัน มามานี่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 ต้มปลาไหลนี่ลองชิมดูเสียบบ่ เดี๋ยวจะแบบผมจั่ว อืม
อืม ทำก่อน
สมบ่
ไม่ข้าวเหนียวครับ
พอดีพอดี
อืม
เอาท่าปันเรือ
โอ้โดนจิตทีนึงเลยครับ ต้มปลาไหล ข้าวเหนียวห่อนครับ
โอ้ยข้าวเหนียวไปเลย
แม่นหนึ่งไม่ไหมดิ
ครับเพิ่งหนึ่งเลย
เดี๋ยวจะเอาไปกินเลยเด้อ มาครับพี่น้องเลย โอ้แซ่บแซ่บ อือ ลองตัวเด้อพี่น้องเลย น้ำกกเด้อ เพื่อจองหางก็ว่าไปเด้อ นี่ครับ น้ำจานก็เต็มพี่น้องเลย เขาเรียกว่า สุดยอดเนื้อมันเอียงก่อนนะ สุดยอดปลามันมันมันเอียนเนาะ
สุดยอดเนื้อมันหมา
เออ
สุดยอดปลามันเอี้ยนเพิ่นว่า
นี่ครับผมขออนุญาตเด้อ
เออผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อือหือ แซ่บครับ ไม่ <laughs> สิว่างเดียว
ไว้เสียบตัว
ผมมากินไปนะโอ้แซ่บเลยพี่น้องเลย ลองเบิ่งสูตรนี่เอาพริกเผาใส่
มันหอมเลยเอาพริกเอาพริก
หอม
เอาคั่วเอาพริกใส่เอาพริกแห้งใส่มันหอม
อืม ขออนุญาตซดน้ำเด้อ เดี๋ยวที่ว่าน้ำเหมือนก้อนตอนอีกเหรอ
เออ สิประมาณนั้นล่ะ
โอ้ อือหือ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเลย มาเด้อครับผมต้มปลาไหล สูตรอุบล แก้วอุบลครับ ราชธานีเฮ้าสุดยอดครับ
ทำมั่วไปเรื่อยเลย
อืม
เออ
แซ่บแซ่บไอแซ่บ
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กิน
แซ่บเนาะ ถอนพอดีลูกแก้ว อืม
เอาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเด้อ ตัวไหนข้างบนมันแซ่บไหม
อืมเออ
อ่า แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ
ครับโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อที่ว่า ทีมงานเฮากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ